สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาดูนะครับวิธีการติดตั้งนะครับตัวเว็บไซต์ของเรากันเนาะว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำการซื้อโดเมนหรือโฮสต์ไปนะครับเขาก็จะทำการส่งข้อมูลต่างๆ มาให้เรานะครับทางอีเมลเนาะอ่ะมาดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับผมนะ <laughs> ก็อันนี้นะครับยืนยันการจดทะเบียนเนาะก็สังเกตดูนะครับเขาจะมีใบแจ้งชำระนะครับ ยืนยันการสั่งซื้อนะครับ พอเราโอนไปแล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับเขาก็จะแจ้งรายละเอียดการชำระนะครับ ก็ complete register ให้เนาะแล้วก็ยืนยันการจดทะเบียนโดเมนนะครับ แบบนี้ นะครับโดเมนอะไรนะครับเเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับให้ไปจ่ายอีกทีก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหา สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือปีหน้าเนาะ ทั้งนี้นะครับก็สามารถมาจัดการในส่วนของตัว domain name ได้ที่นี่นะครับนี่ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตอนที่เราทำการสั่งซื้อนะครับเขาก็จะมีให้เราทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็น่าจะจำ user password กันได้ทุกคน <laughs> ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็สามารถเมลไปถามเมลตอบกลับไปนี้อันนี้ไปถามได้เลยเนาะอ่าโอเค ของผมนะครับเขาก็จะมีอันนี้เป็นหน้า Control Panel นะครับ เป็นแดชบอร์ดเนาะก็จะมีบอกนะครับว่าของผมเนี่ยมีใบที่ต้องต่ออายุอีกนะครับ อีก สิบเก้า รายการนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้ของผมเองนะไม่ของเพื่อนๆจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็มีอีกกี่โดเมนนะครับที่จะหมดอายุนะครับอ่าแบบนี้นะก็สามารถปิดการแจ้งเตือนไปได้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวบริการนะครับ แล้วก็ชื่อโดเมนกี่รายการเนาะแล้วก็แจ้งใบแจ้งหนี้ที่ค้างชำระนะครับ ยังไม่ได้จ่ายเนาะหรือว่าจะต้องคอยให้มันหมดก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้นะครับของเพื่อนๆเนี่ยจะมีถ้าใครที่เพิ่งเคยจดโดเมนกับโฮสต์นะครับ อันเดียวเลยเนาะก็จะมีอยู่แค่อันเดียวนะครับของผมก็คืออันนี้ แผนนี้นะครับที่เราทำการ add โดเมนเข้าไปแล้วนะครับ สักครู่นี้เนาะ ก็คลิกเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว Direct Admin นะครับ แบบนี้เลยนะเขาก็จะเข้าในส่วนของตัวหลังบ้านให้เราเนาะ อันนี้ไม่ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับ แบบนี้เนาะเขาก็จะมีโดเมน list มาให้นะครับ แบบนี้เลยเนาะว่าโอ้ของโดเมนเรากด ทำการเพิ่มอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ sale cosmetic dot com นะครับ แบบนี้ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปนะครับ แบบนี้เขาก็จะเข้าไปในส่วนของตัวหน้าของ Direct Admin นะครับ เพื่อที่จะให้หนึ่งก็คือเราสามารถทำการติดตั้งตัว WordPress ได้นะครับ ตัวเว็บไซต์ของเราเนาะ ก็ไปคลิกที่ตัว WordPress นะครับ แบบนี้ เขาก็จะถามนะครับว่าเราทำการติดตั้งยังไงนะครับ วิธีการติดตั้งเว็บไซต์ของเราง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง ก็ไป install now นะครับ แบบนี้คลิก install now นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทำการเลือกโดเมนของเรานะครับ ตรงนี้เลือกเป็น เอช ที ที พี ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยน เอช ที ที พี เอส ทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะมี วิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ ดับเบิลยู พี ข้างหลังออกนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ไปหานะครับในส่วนของตัวโดเมนที่เราเพิ่ง add เข้าไปนะครับ ก็ น่าจะอยู่ท้ายๆนะครับ sale sale cosmetic dot com นะครับ แบบนี้อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็พวกชื่อเว็บไซต์นะครับ หรือว่ารายละเอียดเนี่ย site description เนี่ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตรงหลังบ้านได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาเนาะ ตรงนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับเอ่อทำการเปลี่ยนนะครับ username password ผมไม่แนะนำให้เป็นแอดมินเนาะ ของผมก็จะเป็นเอ่ออ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ W นะครับอ่ะพิมพ์ผิดตลอด <laughs> อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ password นะครับ ก็ลองแก้ไขดูนะครับ อันนี้ขอปิดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยใช้เนาะ <laughs> อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็แนะนำให้เป็นอีเมลของเราเนาะ ผมก็เป็น ชาวประดิษฐ์ at gmail dot com เนาะ จากนั้นนะครับก็เลือกได้นะครับว่าภาษาในเว็บไซต์เราจะเป็นภาษาอะไรเนาะ ของผมเป็นอังกฤษก่อนนะครับ แต่ว่าในเว็บในคอร์สนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยเนาะ ทางนี้เนี่ยก็เลือกได้นะ อ่ะเป็นภาษาไทยไปเลยแล้วกัน ตรึงนะเลือกภาษาไทยไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเราก็รายละเอียดอื่นๆนะครับอ้ออีกอันนึงก็คือในส่วนของตัว Advanced Option นะครับ ของผมเนี่ยจะเลือกให้ Backup นะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็สักสองครั้งนะครับ แบบนี้เนาะ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัว Backup เว็บไซต์นะครับ ผมก็จะมีปลั๊กอินให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กอินฟรีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อ่า โอเค จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกด install ไปเลยนะครับ แบบนี้ ตึ้ง เขาจะทำการติดตั้งเว็บไซต์ให้เรานะครับ ตรงนี้อัปเดตรหัสผ่านไหมนะครับ ก็บอกไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าจะกดเซฟไว้ก็ได้เนาะ ตรงนี้เขาก็ทำการติดตั้งให้เรานะครับ ก็คอยเวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ในส่วนของตัว WordPress นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของเราเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ นี่ครับเป็นหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ในการทำเว็บไซต์ของเราเนาะ เดี๋ยวต้องทำการติดตั้งธีมนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเติมส่วนอื่นๆนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนที่สนใจที่จะทำ sale page ของตัวเองนะ จะได้ทำ sale page ได้นะครับ ตอนนี้หน้าตาเว็บเราก็โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เขาจะส่งลิงก์มาให้สองอันเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็คลิกขวานะครับ Open Link in New Tab ได้นะครับ แล้วก็จะเปิดเป็นแท็บใหม่ขึ้นมาเนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบหลังบ้านทั้งหมดนะครับ ที่เราจะทำการปรับแต่งกันนะครับ ภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับ ปกติจะสอนปกติจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะ ตอนนี้ภาษาไทยแล้วกันนะครับ อ่ะ เราก็จะมี error เฮ้ย อัปเดต พี เอช พี มันต้องมีการอัปเดตทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันต่อไปเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ให้ติดตั้งให้ได้นะครับ ถ้าใครติดตั้งไม่ได้ก็ทักมาโลดนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีโมทไปดูได้นะครับ ให้ลงตัว TeamViewer ไว้หน่อยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ